ทางมันยังไกลฉันเลยชวนเธอมาจับมือไปด้วยกันก้าวหน้าไปด้วยกัน
รักธนาธรวางใจคณะก้าวหน้าอยุธยาต้องเปลี่ยน ยี่สิบ ธันวา บัตรสองใบ บัตรเลือกนายกอบจสีเทาฟ้า เลือกวัสพงศ์วิทูลเมธา กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง และบัตรเลือกสจสีน้ำตาลเข้ม กาผู้สมัครสจคณะก้าวหน้าทั้ง สามสิบ เขต เลือกคนใหม่เพื่อสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เลือกวัสพงศ์วิทูลเมธา เป็นนายกอบจ กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง อยุธยาดีกว่านี้ได้ เลือกคณะก้าวหน้า วัสพงศ์วิทูลเมธา กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง เป็นนายกอบจพระนครศรีอยุธยา รักธนาธรวางใจคณะก้าวหน้า อยุธยาต้องเปลี่ยน ยี่สิบ ธันวา บัตรสองใบ บัตรเลือกนายกอบจสีเทาฟ้า เลือกวัสพงศ์วิทูลเมธา กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง และบัตรเลือกสจสีน้ำตาลเข้ม กาผู้สมัครสจคณะก้าวหน้าทั้ง สามสิบ เขต เลือกคนใหม่ เพื่อสิ่งใหม่ที่ดีกว่า เลือกวัสพงศ์วิทูลเมธา เป็นนายกอบจ กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง อยุธยาดีกว่านี้ได้ เลือกคณะก้าวหน้า วัสพงศ์วิทูลเมธา กาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง เป็นนายกอบจพระนครศรีอยุธยา